สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณย่าพามาต้มสมุนไพรสามเกลอนะคะ ก็มีพุทราจีนบำรุงเลือดนะคะ อ่า แล้วก็กระเจี๊ยบแดงแห้งนะคะ แล้วก็มะตูมค่ะ <coughs> อะไรเขาว่าอะไรดีเราก็จะซื้อมากินเนาะ กระเจี๊ยบแดงก็ช่วยลดไขมันในเลือดนะคะ ลดความเข้มข้นของเลือดหนืดเขาว่างั้นเนาะ ช่วยย่อยอาหารขับปัสสาวะลดน้ำหนัก พุทราจีนมีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดค่ะ บำรุงเลือดนะคะ ลดการเสี่ยงผนังเส้นเลือดแข็งค่ะ ป้องกันหลอดเลือดหัวใจและสมองตีบตันค่ะ อันนี้อาการย่าเป็นอยู่เลยค่ะ คุณย่าก็เลยหามารับประทานค่ะ โรคของย่ากำลังเป็นอยู่เลยค่ะตอนนี้นะคะ เราควรหาซื้อนะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดงนี่เราก็ดูที่มันสดๆเลยค่ะ มันจะแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ พุทราจีนก็เม็ดโตๆ บางเจ้าก็จะแกะเม็ดออก บางเจ้าก็ไม่แกะเม็ดนะคะ มะตูมก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะเลือกเอาที่มันสดๆ สีใหม่ๆนะคะ สีจะออกแดงๆนะคะ เออ อ่า แผ่นใหญ่ๆ แล้วเราก็จะนำมาต้มนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสาวๆนะคะ ต้องการลดความอ้วน ความอ้วนนะคะ เนี่ยต้มดื่มวันละแก้วสองแก้วค่ะ แต่ต้องดื่มหลังอาหารนะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะ อ่า มันจะเปรี้ยวนะคะ แล้วมันจะไปกัดกระเพาะนะคะ ถ้ากับ อ่า กระเพาะเราว่างนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยก็ลดไขมันค่ะ ลดไขมันได้ดีพุทราจีนก็มีไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบทางเดินอาหารนะคะ ช่วยควบคุมความเคลื่อนไหวของลำไส้และย่อยอาหารบรรเทาอาการท้องผูก พุทราจีนมี มีฤทธิ์เป็น เป็นกรดนะคะ การทำงานของสมองช่วยระบบประสาทสรรพคุณช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นช่วยผ่อนคลายกังวลได้อย่างดีค่ะ อะไรก็ไม่ดีเท่าที่เรา อ่า ออกกำลังกายไปด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็วันนี้จะต้มสูตรสาน้ำสาม สามลิตรนะคะ เราก็จะใช้ เอ่อ มะตูมสามแผ่นก็พอค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบเนี่ยประมาณสิบดอก สิบเอ็ดดอกค่ะ แล้วก็ เอ่อ พุทราจีนก็ประมาณ อ่า สิบลูก สิบเอ็ดลูกค่ะ เราก็จะนำออกมาล้างนะคะ ล้างฝุ่น เวลาเข้าไปตากแดดมันก็จะมีฝุ่นเกาะเนาะ เราก็เอามาล้างค่ะ เนี่ยค่ะ พุทราจีนเจ้านี้เขาแกะเม็ดแล้วนะคะ เราก็จะฉีก ฉีกดูข้างในค่ะ ว่ามีเม็ดไหม มันเสียไหม ถ้ามันมีเสียมีแบบ อ่า ติดติดแบบว่าหนืดๆ เราก็ดึงออกค่ะ ดึงออกแล้วเราเอา เอาไปล้างนะคะทุกคน ล้างเสร็จ อ่า ล้างเสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ค่ะ ส่วนพุทรา อ่า เนี่ยค่ะ ฉีกแบบนี้เลยค่ะ พุทราจีน เนี่ยแหละค่ะ ฉีก ฉีก ฉีกออกเห็นไหมคะ เจ้านี้เขาจะเลาะเม็ดออกแล้ว ค่ะ นี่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  อย่างนี้เลยค่ะ เราก็ดึงออกนะคะ ส่วนเนี้ย ส่วนนี้ ส่วนมันจะเสียค่ะ เราก็ดึงออกค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำไปล้าง ล้างน้ำเดียวนะคะ ทุกคน มัน มันมีแต่ขี้ฝุ่นเท่านั้นแหละค่ะ มันไม่สกปรกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ฉีกฉีกให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้น เนี่ยค่ะ ดูข้างในนะคะ ข้างในมันเป็น เอ่อ เหมือนมีเม็ดติดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดึงออก ดึงออกค่ะทุกคน ค่ะ ดึงออกแล้วเรานำไปล้างค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พุทราจีนนี่ก็บำรุงเลือดนะคะ นี่ค่ะ เราล้างแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ เอ่อ มะตูม มะตูมนะคะ มะตูมแล้วก็ล้างแป๊บเดียวค่ะ ล้างที่ผงออกค่ะ มะตูมก็มีสรรพคุณมากมายค่ะ หามาดื่มค่ะ เพื่อนๆทุกคน ดื่มไม่เสียหายอะไรค่ะ ได้แต่คุณประโยชน์นะคะ เนี่ยค่ะ ล้างพุทราจีนเสร็จแล้วก็ล้างมะตูมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้ว เอ่อ กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบเราก็ร่อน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 หน่อยนะคะ ร่อนร่อนร่อนเอาขี้ผงออก แล้วตอนนี้เราก็ไปซาวน้ำค่ะ ซาวซาวซาวแป๊บเดียวค่ะ ซาวมาก อ่า แดงๆก็จะหลุดไปนะคะ มันไม่สกปรกมากหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่นะคะ ใหม่สด จากนั้นเราก็จะเอาไปต้มกันเลยค่ะ ตั้งน้ำร้อน ใช้น้ำสาม อ่า สามลิตรค่ะ ต้มกินสองวันพอค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบ เอ่อ ใส่ใบเตย ใบเตยนี่ก็บำรุงหัวใจนะคะ น้ำกระเจี๊ยบก็จะช่วยลดน้ำตาล ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะ แต่ย่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าดื่มก่อนอาหารนะคะ สำหรับย่านะคะ บางคนเขาบอกว่าดื่มก่อนอาหาร แต่สำหรับย่านะคะ ดื่มหลังอาหารดีที่สุด เพราะกระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีกรดเปรี้ยวค่ะ ถ้าเราไม่มีอาหารมันจะไป ไปกัดกระเพาะเรานะคะ พุทราจีนก็มีไฟเบอร์สูง บำรุงเลือดค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มแบบนี้นะคะ พอมีฟองนิดๆ เราก็ช้อนฟองออกค่ะ ต้มประมาณ เอ่อ สามสิบนาทีก็พอค่ะ ปล่อยให้เย็นแล้วเราก็เอามาใส่โหลใส่ขวดใส่แก้วเอาไว้กินนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันคือโลกของย่าเลยค่ะ ย่าก็นำหามาต้มกินค่ะ กินไว้ไม่เสียหายหรอกค่ะ มันดีต่อสุขภาพของเรา วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมไปหามาทานนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดี